ในยามที่พื้นโลกถูกเติมเต็มไปด้วยฝูงวานอนนับล้าน ในตอนนั้นดวงจันทร์จะกลายเป็นทูตส่งสารจากนรกและเข้าทำลายล้างโลกแห่งสไปรัล สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนและนักผจญภัยทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KASATO และกิลด์นักผจญภัยของเรานะครับทุกท่านเคยมีตัวร้ายในดวงใจกันบ้างหรือเปล่าครับส่วนตัวแล้วเนี่ยผมเป็นคนที่ชื่นชอบตัวร้ายที่มีความร้ายกาจจริงๆมากๆครับไม่ใช่ตัวร้ายในแนวแนวโรงเรียนพระเอกเวทมนต์อะไรทำนองนั้นนะครับตัวร้ายที่ผมพูดถึงเนี่ยจะเป็นตัวร้ายที่มีความร้ายกาจเพราะว่าบทบาทต้องการให้พวกเขาเป็นแบบนั้นแต่ทว่าสิ่งที่พวกเขาต้องการจะทำไม่ใช่แบบนั้นซะทีเดียวถ้าจะให้ยกตัวอย่างเหล่าตัวร้ายที่ผมพูดถึงเอาที่มัน iconic หน่อยก็น่าจะเป็นอูจิฮะอิทาจิครับที่ตอนแรกเนี่ยเปิดตัวมาว่าเป็นพี่ชายของอูจิฮะซาสึเกะและเป็นคนที่ฆ่าล้างสังหารตระกูลทั้งหมดก่อนที่ภายในเนื้อเรื่องณเวลาต่อมาจะได้รับการเฉลยว่าแท้จริงแล้วความตั้งใจของอิทาจินั้นคืออะไรก็ประมาณนั้นแหละครับซึ่งในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็พยายามจะนำเสนอตัวร้ายที่มีรูปแบบใกล้เคียงกับสิ่งที่ผมได้ข่าวไปในข้างต้นและผมกำลังพูดถึง Anti Spiral กับการล่มสลายของกาลอวกาศก่อนจะไปเริ่มกันเนี่ยก็รบกวนกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ให้ถึงสักร้อยไลค์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับจากนั้นเราก็ออกเดินทางกันเลยดีกว่า รายการนี้จะบอกเล่าชีวประวัติและเรื่องราวของตัวละครต่างๆเดินไปพร้อมกับผม KASATO Storytelling ในเรื่องราวของ Anti Spiral เนี่ยผมขอเริ่มด้วยการเล่าเรื่องที่นานแสนนานมาแล้วในอดีตอันไกลโพ้นก่อนนะครับลอร์ดเจโนมที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นส่วนหนึ่งของอารยธรรมมนุษย์ในยุคก่อนที่อาศัยอยู่บนผิวโลกและในตอนนั้น Anti Spiral กลุ่มสิ่งมีชีวิตจากดาวดวงอื่นได้เข้ามาพยายามที่จะปราบปรามและสังหารเผ่าพันธุ์สไปรัลพวกมันได้เข้าลุกลานดาวโลกลอร์ดเจโนมได้ขึ้นขับลากันของเขาและได้เข้าร่วมกับเหล่านักรบสไปรัลจนในที่สุดแล้วลอร์ดเจโนมก็ได้ไต่เต้าขึ้นมา กลายเป็นขุนพลสไปรัลต้องบอกว่าณเวลานั้นเนี่ยลอร์ดเจโนมไม่ได้เป็นที่รู้จักเพียงในฐานะของนักรบที่ทรงพลังเท่านั้นหากแต่ว่าเขายังเป็นนักวิทยาศาสตร์ผู้ปราดเปรื่องที่สามารถสร้างความก้าวหน้ามากมายในสาขาพันธุวิศวกรรมได้ผ่านการทดลองของเขาด้วยเทคโนโลยีการโคลนนิ่งความสมบูรณ์แบบของกระบวนการนี้เนี่ยทำให้เกิดสิ่งต่างๆมากมายครับโดยสิ่งที่เป็นที่เชิดหน้าชูตาของลอร์ดเจโนมเลยก็คือกระบวนการสร้างเหล่าบีสแมนจากการโคลนนิ่งสัตว์และได้ใส่ ดี เอ็น เอ พร้อมกับยีนส์ของมนุษย์เข้าไปลอร์ดเจโนมผู้มีพลังสไปรัลมากที่สุดได้นำทัพเหล่านักรบสไปรัลเข้าต่อกรกับพวก Anti Spiral ที่ทรงพลังแต่ทว่าพวกเขานั้นกลับไม่สามารถค้นพบฐานที่มั่นของศัตรูได้และด้วยเหตุนี้เองพวกเขาจึงไม่สามารถทำอะไรอย่างอื่นได้อีกนอกจากสงครามที่ไร้จุดสิ้นสุดและเมื่อเวลาผ่านไปนักรบสไปรัลก็ได้ถูกสังหารเกือบทั้งหมดและในตอนนั้นเองที่มันได้ปรากฏตัวต่อหน้าเขา แม้ว่าจะเป็นการเผชิญหน้ากันครั้งแรก แต่ทว่า Anti Spiral ก็สามารถเอาชนะลอร์ดเจโนมไปได้ โดยการทำให้เขาเห็นถึง Spiral Nemesis การดับสูญของกาลอวกาศที่เกิดจากการวิวัฒนาการ ลอร์ดเจโนมได้พ่ายแพ้ให้กับความเป็นจริงในข้อนี้ และได้พยายามหยุดยั้งพวกพ้องของตนจากสงครามที่ไร้ประโยชน์ แม้ว่าจุดจบนั้นจะนำไปสู่การทำลายล้างด้วยน้ำมือของ Anti Spiral หรือตระหนักถึงการมีอยู่ของ Spiral Nemesis ก็ตาม แต่ทว่าพันธมิตรของลอร์ดเจโนมปฏิเสธที่จะฟังคำพูดของเขา และด้วยความโกรธแค้น Spiral King ก็ได้ปลดปล่อยพลังของเขาออกมา ความสิ้นหวังที่ Anti Spiral ได้ปลูกฝังเอาไว้ในตัวของลอร์ดเจโนม ได้ทำให้เขาเปิดสุดยอดอาวุธที่ทรงพลังอย่างคาทีดอลลาเซนกัน และได้กำจัดเหล่านักรบ Spiral ก่อนจะผลักไสมนุษยชาติให้กลับสู่พื้นโลก พร้อมกับความหวังที่จะรักษาเผ่าพันธุ์สไปรัลให้คงอยู่เอาไว้ตามคำเรียกร้องที่ Anti Spiral นั้นมี ลอร์ดเจโนมได้สร้างนครหลวงเทเปลินขึ้น พร้อมกับขยายเผ่าพันธุ์ให้เหล่าบีสแมนเพื่อให้พวกบีสแมนนั้นคอยสังหารและไล่ต้อนมนุษย์ลงไปยังใต้ดิน พร้อมกับความหวังว่าความหวาดกลัวของเหล่ามนุษย์จะทำให้พวกเขามีชีวิตรอดอยู่ต่อไปได้ ก่อนที่ลอร์ดเจโนมจะฝังลากันเอาไว้ในส่วนลึกของเปลือกโลก สาเหตุที่ทำเช่นนั้นเนี่ยก็เป็นเพราะว่า Anti Spiral ที่ได้รับชัยชนะอนุญาตให้เผ่าพันธุ์สไปรัลดำรงอยู่ต่อไปได้ ตราบเท่าที่มีประชากรเพียงเล็กน้อย และจากนั้นลอร์ดเจโนมก็ได้จัดตั้งกลุ่มบีสแมนพร้อมกับติดอาวุธให้ด้วยกันเม่ง เพื่อสั่งให้พวกเขาคอยลาดตระเวน และคอยสังหารมนุษย์ทุกคนที่โผล่มายังพื้นดิน และนั่นก็คือเรื่องราวของสงคราม Anti Spiral ในครั้งแรกครับ ฟังมาจนถึงตอนนี้หลายท่านเนี่ยก็อาจจะสงสัยว่าจริงๆแล้วพลังงาน Spiral มันคืออะไรกันแน่ พลัง Spiral เนี่ยมันคือพลังรูปแบบเกลียว ที่สามารถดำรงอยู่ได้ทั้งในลักษณะของสิ่งมีชีวิตที่มีเกลียวของ ดี เอ็น เอ หรือแม้กระทั่งกาแล็กซี่ที่เป็นรูปเกลียวครับ ซึ่งผมขอ mark ตรงนี้ไว้นั้นเล็กน้อยครับ มันคือหนึ่งในความรู้ที่ผมได้รับมาจากวิชาดาราศาสตร์ ภายในโลกของเราเนี่ยจะเรียกกาแล็กซี่ที่มีลักษณะเหมือนกับก้นหอยว่าสไปรัลครับ พลังงานสไปรัลจะขยายศักยภาพของบุคคลเหมือนกับเกลียวที่หมุนวนอย่างไม่มีที่สิ้นสุด และทำให้พวกเขาขับเคลื่อนไปสู่เป้าหมายได้โดยไม่รู้ตัว เปรียบเสมือนกับแรงผลักดันที่สมบูรณ์แบบทั้งในการต่อสู้และในเชิงของวิวัฒนาการ พลังนี้จะนำไปสู่วิวัฒนาการอย่างต่อเนื่อง โดยไม่ได้คำนึงถึงผลกระทบที่ตามมาจากการวิวัฒนาการนั้นๆโดยที่การวิวัฒนาการแบบไร้ที่สิ้นสุดนั้นจะทำให้ก้าวไปสู่หายนะที่เรียกว่าการดับสูญของกาลอวกาศ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ Spiral Nemesis ซึ่งนี่คือสิ่งที่ผู้ถือครองพลัง Spiral ระดับสูงจะรับรู้ได้เมื่อเวลาได้ผ่านไปไม่ทางใดก็ทางหนึ่งครับ ซึ่งหลักๆแล้วพวกเขาเนี่ยจะสามารถรับรู้ถึงการมีอยู่ของ Spiral Nemesis ได้ สอง รูปแบบ รูปแบบแรกก็คือการถูกทำให้เห็น อย่างเช่นตอนที่ลอร์ดเจโนมและชิมอนโดนครับเราก็จะสังเกตได้ว่าถึงแม้คนอื่นๆจะคิดว่า Spiral Nemesis นั้นเป็นคำลวงแต่ทว่าชิมอนก็รับรู้ได้โดยสัญชาตญาณว่ามันคือเรื่องจริงส่วนรูปแบบที่สองก็คือการตื่นรู้ด้วยตัวเองนั่นก็คือเผ่าพันธุ์ของ Anti Spiral คำว่า Anti Spiral เนี่ยมันเป็นคำที่สามารถใช้เรียกได้ทั้งตัวตนและเผ่าพันธุ์ครับพวกเขาแรกเริ่มเดิมทีก็เป็นเพียงเผ่าพันธุ์ Spiral แบบเดียวกับมนุษย์แต่ทว่าเมื่อพวกเขาสามารถควบคุมและใช้งานพลังงาน Spiral ได้พวกเขาก็เริ่มค้นพบถึงพลังที่ไร้ที่สิ้นสุดนี้เพราะมันพัฒนาและวิวัฒนาการจากการกระตุ้นทางอารมณ์และความรู้สึกครับไม่ว่าจะเป็นรักโลภโกรธหลงความรู้สึกเหล่านั้นจะเป็นตัวกระตุ้นทำให้พลังงานสไปรัลวิวัฒนาการไปเรื่อยๆจนในที่สุดก็จะนำพาไปสู่สิ่งที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้อย่าง Spiral Nemesis พวกเขาจึงเริ่มผนึกตัวเองจากพลังงานสไปรัลและได้เรียกตัวเองว่า Anti Spiral จากนั้นพวกมันก็จะคอยลุกลานดวงดาวต่างๆจักรวาลอื่นๆที่ซึ่งเป็นที่อาศัยอยู่ของเผ่าพันธุ์สไปรัล และสิ่งที่พวกมันทำหลังจากสามารถเอาชนะนักรบสไปรัลของโลกไปได้ภายในสงคราม Anti Spiral ครั้งที่หนึ่งมันได้เปลี่ยนคาทีดัลเทราให้กลายเป็นดวงจันทร์ปลอมครับและตั้งโปรแกรมเอาไว้ว่าเมื่อโลกมีสิ่งมีชีวิตสไปรัลขึ้นมาอาศัยอยู่ครบหนึ่งล้านคนเมื่อไหร่ดวงจันทร์ก็จะเริ่มทำการพุ่งชน และนอกจากนี้ Anti Spiral ก็ยังรู้อีกว่าหากยังมีสิ่งมีชีวิต Spiral อยู่ก็ย่อมมีเจตจำนงเสรีและหากเป็นเช่นนั้นสงครามที่ไม่รู้จบก็จะเกิดขึ้นอีกมันเลยสร้างเครื่องมือขึ้นมาสามสิ่งครับสิ่งแรกก็คือทูตส่งสารจะคอยส่งไปยังดวงดาวต่างๆเพื่อทำหน้าที่จับตามองและคอยเตือนเหล่าสิ่งมีชีวิตและเมื่อเวลานั้นมาถึงเวลาที่จะประกาศสงครามหรือเวลาที่คาทีดัลเทรานั้นจะพุ่งชนโลกมันจะยึดทูตสื่อสารนั้นไว้เพื่อเก็บข้อมูล สอง Death Spiral Machine หากมีเผ่าพันธุ์สไปรัลไหนที่สามารถใช้พลังงานสไปรัลเดินทางเข้าใกล้พวกมันได้สิ่งมีชีวิตเหล่านั้นจะถูกพวกแอสทังกากดลงไปยังทะเลสาบจักรวาลขนาดยักษ์ที่มีเครื่องจักรขนาดใหญ่อยู่ Death Spiral Machine จะทำหน้าที่ดูดกลืนพลังงานสไปรัลเอาไว้ซึ่งเมื่อ Death Spiral Machine ถูกทำลายพลังงาน Anti Spiral ก็จะถูกเปลี่ยนเป็นพลังงาน Spiral และฟื้นคืนกลับมาอย่างที่สามก็คือเขาวงกตหลากมิติเป็นเขาวงกตทางจิตใจที่จะเข้าไปได้ก็ต่อเมื่อเข้าใจถึงการดับสูญและการล่มสลายของกาลอวกาศว่ากันว่าไม่มีใครสามารถออกมาได้ครับแต่นั่นคือสิ่งที่ Anti Spiral คิดผิดเพราะเมื่อกองทัพไดกูเรนได้เข้าไปยังเขาวงกตหลากมิติพวกเขาก็สามารถเอาชนะสิ่งนั้นและออกมาได้ก่อนที่จะเข้าประทะโดยตรงกับ Anti Spiral และด้วยความที่อีโก้ของ Anti Spiral นั้นสูงและใหญ่มากกว่าจักรวาลเสียอีกก็ทำให้เขา แพ้ภัยตนเองครับ แพ้ให้กับพลังสไปรัลของชิมอนที่มีมากกว่าอีโก้ของ Anti Spiral จนในที่สุดแล้วเผ่าพันธุ์สไปรัลก็สามารถเอาชนะ Anti Spiral กันไปได้ในสงคราม Anti Spiral ครั้งที่สอง หลังจากที่ได้มาทำคลิปวิดีโอนี้ก็ทำให้ผมได้รับคำตอบอะไรหลาย ๆ อย่างครับ เพราะว่าหลังจากที่ผมได้ดูGurrenLagannใหม่อีกรอบ เพื่อทำการสรุปเป็นข้อมูลนี้ขึ้นมาเนี่ย อย่างแรกเลยนะครับ Anti Spiral มีพลังที่จะเอาชนะเผ่าพันธุ์ Spiral ทั้งหมดได้รวมถึงชิมอน แต่สาเหตุที่เขาไม่ทำตั้งแต่แรกนั่นก็เป็นเพราะว่า Anti Spiral ต้องการจะแสดงให้เห็นถึงความต่างชั้นของพลัง โดยการที่เขาจะใช้พลังเทียบเท่ากับฝ่ายตรงข้ามในการเอาชนะ และได้ทำให้เขาพ่ายแพ้ต่อแก๊งไดกูเรนไปนั่นเอง คนที่ตายแล้วก็ตายไป ส่วนคนที่ยังอยู่มีหน้าที่ทำตามความปรารถนาของพวกเขาเหล่านั้น ก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้สักร้อยไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและผลงานต่อๆไปของผมด้วยนะครับ หากท่านใดที่ชื่นชอบช่องของเราก็อย่าลืมที่จะกดติดตามพร้อมกับกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการแจ้งเตือนเวลาช่องและกิวนักผจญภัยของเราเนี่ยลงคลิปอะไรใหม่ๆสำหรับวันนี้เวลาของผมและกิวนักผจญภัยก็คงหมดลงแล้ว เอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า ขอกล่าวคำแด่ทุกคนว่าโชคดี สวัสดีครับ
I don't believe in destiny, I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me.